สวัสดีครับ มาวัดหลอด LED นะครับ LED TV ทีวีสี LED นะครับ นี่ครับ หลอดจะเป็นแถวอย่างนี้นะครับ นี่คือการวัดหลอด LED ปรับมิเตอร์เข็มนะครับ X1 ครับ ปรับไปที่สเกล X1 นะครับ แล้วก็หลอด LED นะครับ หลอด LED จะเป็นอย่างนี้ครับ ตัวนี้ นี่ครับ หลอด LED นะครับ นี่ครับ ตัวนี้แกะออกครับ ตัวนี้นะครับ วัดดูครับ ปรับไป X1 นะครับ วัดดูครับ ว่าวัดหลอดหนึ่งก่อนครับ อ๋อ บ่ขึ้นเสย เดี๋ยว ขึ้นแล้วครับ นี่ขึ้นแล้วครับ เห็นไหมครับ แสงขึ้นนะครับ เข็มกระดิกขึ้นนิดหนึ่งครับ เข็มกระดิ่งดิกดิกขึ้นนิดหนึ่งครับ นี่ครับ มันจะเขียนว่าลบแล้วก็บวกนะครับ ตัวนี้สีแดงเป็นลบนะครับ สีแดงมันเขียนมาลงเป็นลบ ตัวนี้จะเป็นบวก ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ เพราะว่าสีแดงไฟจะจ่ายไฟบวกมาสีแดงนะครับ แล้วก็จะจ่ายไฟลบ โอ้ จะจ่ายบวกมาสีดำ ไฟบวกสีดำมา แล้วก็สีแดงจะเป็นลบนะครับ จ่ายมานะครับ ครับผม จ่ายมานะครับ นี่ครับ แล้วก็วัดตัวนี้นะครับ นี่ครับ เจอหู เข็มกระดิกนิดนึงครับ หลอด LED นะครับ นี่ตัวนี้เอาหน้ากากออกครับ แล้วก็มาวัด เอามิดูจะรู้ได้ไงว่า LED กี่โวลต์ เอา นี่ครับ เอาตัวนี้มาครับ มิเตอร์ดิจิตอลครับ นี่ครับ จะมีหน้าปัดอย่างนี้ครับ ปัดอย่างนี้ครับ นี่ครับ ดิจิตอลมาแล้วครับ แล้วก็มาวัด ปรับไปนะครับ ปรับไปซีเนอร์ได เป็นตรงสัญลักษณ์ไดโอดนะครับ สัญลักษณ์ไดโอดนะครับ ปรับไปสัญลักษณ์ไดโอด แล้วก็ปรับไปสเกลสัญลักษณ์ไดโอด แล้วก็วัดดู ตัวนี้สีดำใส่ลบนะครับ บวก ไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับ ไม่ขึ้น ทำไมไม่ขึ้น เดี๋ยววัดดูก่อน แล้วก็จะขึ้นครั้งหนึ่ง ไม่ขึ้นครั้งหนึ่งครับ นี่ขึ้นครับ นี่ครับ เหมือนกันครับ อ้าว ถ่านหมด นี่ครับ ปรับไปไดโอด ปรับไปไดโอด แล้วก็วัดดูครับ 0.678 หลอดตัวนี้ 6 โวลต์ครับ มันจะมี 3 โวลต์ 6 โวลต์ครับ นี่ครับ วัดดูตัวนี้ 0.677 6 โวลต์ครับ สลับข้างต้องไม่ขึ้น ถ้าขึ้นคือช็อต ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นครับ ไม่ขึ้น ถ้าสลับต้องขึ้นครับ ขึ้นครั้งหนึ่ง ไม่ขึ้นครั้งหนึ่งครับ นี่ครับ ถ้าไม่ขึ้นเลย ถ้าไม่ขึ้นเลยก็แปลว่าขาด สลับไปสลับมาไม่ขึ้นเลยคือขาด ถ้าตัวนี้สลับไปสลับมาขึ้นครั้งหนึ่ง ไม่ขึ้นครั้งหนึ่ง คือ 0.6 โวลต์ขึ้น ตัวนี้ 6 โวลต์ มันเขียนว่า 0.6 โวลต์ ตัวนี้ 3 โวลต์ โอ้ ตัวนี้ 6 โวลต์นะครับ มันจะมี 3 โวลต์ ตัวนี้ LED ตัวนี้ 6 โวลต์นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ดูอีกครั้งครับ เดี๋ยวดูสเกล นี่ก็วัดดู นี่ครับ ตัวนี้ขึ้นนะครับ สลับข้างต้องไม่ขึ้น นี่ครับ ไม่สว่าง สลับข้างต้องไม่สว่าง เหมือนกัน เหมือนกันครับ ตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกันครับ สลับกันต้องไม่สว่าง สว่างครั้งหนึ่ง นี่ครับ สลับต้องไม่สว่าง ไม่สว่างคือดีครับ ตัวนี้ดี ถ้าสลับแล้วไม่สว่างทั้งสอง คือขาด ถ้าวัดแล้วมีเกิดสเกลสุด เข็มขึ้นสุด ตัวนี้สุดคือช็อตครับผม นี่คือการวัดของ LED ของทีวีนี่ครับ LED ของทีวีนะครับ จะเป็นแถวนะครับ เป็นต่อขนานกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่มารับชมการวัดหลอด ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ เพื่อทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ